สวัสดีครับพี่โทนครับแล้วก็สวัสดีครับน้องจอยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาติดตามแนวทางความฝันของพี่โทนครับ พี่โทนบอกผมว่าพี่โทนฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของพี่โทนด้วยกันเนาะครับ สำหรับ งวดนี้ก็เป็นงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดเนาะครับ
ครับ
พี่โทนฝัน เมื่อคืนนี้เองเนาะพี่
ครับฝันเมื่อคืนครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่โทนเล่าความฝันเนาะ
ครับ
ครับวันนี้กินข้าวกินปลาหรือยังครับ
ครับกินนี้แล้วครับ
ได้อะไรทานครับพี่
ย่างไก่
อ๋อย่างไก่
ครับ
อ๋อครับครับ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอร่อยไหมครับพี่โทน
สุดยอดเลยครับ
<laughs> อร่อยสุดยอด ครับ ไก่บ้านด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับไก่บ้านครับ
ครับไก่ของตัวเอง
ครับ ไก่เลี้ยงเอง
อ๋อโอเคครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่โทนเล่าความฝันเลยเนาะพี่
ครับ
ครับเหตุการณ์ในความฝันทั้งหมดที่พี่ฝันเห็นครับแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ ถ้าชอบก็ค่อยนำไปเปรียบเทียบกับตัวเลขของท่านผู้ชมดูเนาะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอเคครับพี่โทนเริ่มเล่าเลยครับพี่ฝันว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมฝันว่าเห็นลูกชายเขาลอยอยู่บนฟ้าควันหมอกเต็มเขา
ครับ
เขาก็เรียกผมว่าพ่อเลขออกวันที่เจ็ด สองสี่ ก็เลย ผมหันไปอีก แล้วก็เขายกนิ้วสามนิ้ว แล้วก็สองนิ้ว แค่นั้นก็เขาลอยไปเลย เขาลอยไปเลย ก็หายไปเลยผมก็สะดุ้งตื่น ยังไม่ได้พูดอะไรกับเขาเลยแค่นี้นะ
ครับ
ครับ
อ๋อในรอบนี้พี่โทนก็มาฝันเห็นลูกชายครับ
ครับ
ที่ว่าน้องนาที
ครับ
ครับ อ่างวดก่อนนู้นเขาก็บอกเลขเนาะ
ครับ
ที่บอกว่าบอก
ที่
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
ครับที่เลขออก
กับจักรยานนะ
ครับ ที่เลขออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะพี่
ครับใช่ครับ
ครับ อ่าแล้วก็เป็นครั้งแรกของพี่โทนด้วยในรอบนั้นที่ฝันเห็นลูกชาย
ใช่ครับ
ครับในรอบนี้พี่โทนก็มาฝันเห็น น้องนาทีอีกแล้ว
ครับแต่ฝันไม่ยาวฝันเห็นสั้น
ครั้งที่ ครับ ตั้งแต่เขาเสียชีวิตไปนี่พี่โทน เพิ่งฝันเป็นครั้งที่สองที่เห็นเขา
ๆใช่ครับ ใช่
ครับแต่มาในรอบนี้คือ ไม่ได้พูดอะไรกับเขาด้วย
ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะพูดก็เขาหายไปก่อน
ครับไอไอรอบก่อนนั้นได้พูดอยู่นิดนึง
ครับได้ได้ได้กอดกับเขาหน่อย
ได้คุยด้วย ครับ
ครับ
อืม แปลว่าตัวของน้องนี่น่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้ใช่ไหมพี่
ครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
หนูเคยไปดูอยู่เขาก็บอกว่าน้องไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ในบ้านเขาเข้าฝันหนูเขาก็บอกแม่หนูไม่ได้ไปไหนนะ
ครับ
หนูอยู่ในบ้านหนูรอเกิด
อ๋อแปลว่าเขามารอเกิด
ใช่เขาบอกหนูไม่ได้ไปไหนหนูจะรอเกิดหนูไม่เกิดกับใครเขาบอก
ครับอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะ
ใช่แต่ว่า
จะ
ใช่ครับ
พี่เขาก็ผิดสังเกตเหมือนกันบางครั้งย่างไก่เงี้ยของชอบเขา
อืม
ครับ
เขานึ่งไก่
จะไม่เรียกเขาจะ ทุบมันทุบโต๊ะอ่ะ ว่าทุบโต๊ะเลยแม่พี่ชายเขาอ่ะ
เขานึ่ง นึ่งไก่ใต้น้ำไม่เรียกเขากิน ก็แสดงให้ให้ให้เห็นเลย
บอกทุบ
มันทำทำเสียงดังนะ
ทุบโต๊ะ ทำเสียงไม่ได้ยินเขาบอก
ครับครับ อ๋อเวลาไอ้ทำอ่ากินอะไรเงี้ย
อ่า
ของที่เขาชอบ
ใช่เขา
ครับ
ถ้าเรา
ไก่เขาชอบไก่ย่าง
ถ้าเราไม่เอาไปอ่าเส้นเขา
ค่ะ
ครับ
เขา
เขาบอก
ถ้า
ก็จะ
ถ้าไม่เรียกเขากินด้วย
เหมือนว่าไม่เรียกเขากินด้วยไงมั้ง
อ๋อครับครับ
เขาก็ทุบโต๊ะเขาบอกทุบโต๊ะเลยบางครั้งก็เห็นเดินเขาว่าเห็น
ปรากฏตัวให้เห็นด้วย
ใช่เขาบอกเห็นเหมือนเงาเงาดำ
พี่เขาไม่เรียกให้กินก็ พอดีพี่เขาบอกแม่ว่าบอกพ่อพ่อไม่ได้เรียกเขากิน <laughs> ทำให้ได้ยินเสียงเลย
ๆบางครั้งหนูหนูถือกระปุกน้ำอย่างนี้พี่หนู
ให้ดังเลย
ครับ
ถือกระปุกน้ำไปปิดแล้วใช่ไหมแต่กระปุกน้ำนั่นนะมันเปิดเองปุ๊บปับปุ๊บปับ
ครับ เปิด
มันเปิดของมันเองอ่ะหนูก็เอะใจ
อืม ครับ
หนูก็เดี๋ยวพี่โทนหนูจะปิดอีกนะหนูบอกหนูหนูว่าเดี๋ยวจะปิดอีกปิดหนูก็วางไว้ในตู้มันก็เปิดอีก อ้าวหนูก็เขาก็มองหน้าหนู
แปลว่าแปลว่าเขาเขาปรากฏตัวให้ตั้งแต่เขาเสียชีวิตไปนี่ก็คือ อ่าเรื่องแบบนี้นี่เกิดขึ้นเป็นประจำ
ครับ
ก็ประจำอยู่ค่ะช่วง
หลาย
จน
นี้
หลายครั้งอยู่
จนรู้ จนรู้สึกว่า น่าจะเป็นน้องนาที
ค่ะเพราะว่าเขาเคยมาเข้าฝันหนูนะเขาเคยเข้าฝันเขา
ครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
บอกแม่หนูไม่ได้ไปไหนนะหนูจะอยู่กับแม่แม่ไปไหนหนูอยู่กับแม่
แต่แม่ แม่เขาไปนอน นอนอยู่กระท่อมที่เปลอยู่กระท่อมอยู่นาน
ครับ
ยังร้องให้ได้ยิน
หนูได้ยินเสียงร้องหนูไปนาอย่างนี้ก็ได้ยินเสียงร้อง
อ่า
อืมครับครับแต่แต่เวลาจอยฝันเห็นเขาก็เลขก็ออกเกี่ยวกับเขาตลอดเนาะ
ใช่เขาบอก
หรือว่าถ้าเขามาบอกเลขก็ออก
ค่ะเขาบอกหนูไม่ได้ไปไหนหนู
ครับ
ครับ
อยู่ที่บ้าน
หลายครั้งแล้วครับบอกถูก
ครับแต่มาช่วงนี้เขาไม่ได้เข้าฝันน้องจอยเนาะจะมาหาพี่โทนแทน
ค่ะช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเข้าฝันน้องจอยไม่ได้ก็ไม่รู้
ไม่รู้ตอนถ้าส่วนมากวันไหนที่หนูแบบกังวลคิดถึงเขาจะถามเขาช่วงนั้นจะมา
ไม่รู้
ครับ
ถ้าหนูไม่ค่อยคิดนี่หนูเขาไม่ไม่มา
อ๋อครับแต่พี่โทนกับน้องจอยเชื่อว่าน้องนาทีที่เสียชีวิตไปก็คือเขายังวนเวียนอยู่ที่บ้านของตัวเองอยู่
ใช่เพราะว่าหนูเคย
ใช่ครับ
เขาเขาบอกว่าเขารอไปเกิด
ฝัน
ครับ
เขารอเขารอจะเกิด
เขารอเกิดอยู่
เขามาบอกในความฝัน
ใช่เขาบอกหนูไม่ได้ไปไหนแม่ไปไหนหนูไปด้วยเขาบอกหนูอยู่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม ครับครับแต่ในรอบนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้เองเนาะ
ครับ
ที่พี่โทนฝันเห็นลูกชายครับท่านผู้ชมเขาเสียชีวิตไปตอนอายุสิบเอ็ดย่างสิบสองปีครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วลูกชายคนนี้เขาเกิดวันที่สามสิบเนาะ
สามสิบ
ครับ อ่า น้องนาทีนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้เขามาลอยอยู่บนท้องฟ้า
ครับ
ที่พี่โทนบอกเนาะครับแล้วก็มีหมอก
ใช่ครับ หมอก
เต็มไปหมด
เต็มตัวเขาเลย
ครับแต่พี่โทนเห็นตัวเขาลอยอยู่ครับแล้วเขาก็
ครับ ครับ
อ่าอยู่ดีๆเขาก็บอกเลข
ครับ
เขาบอกว่าเลขจะออกวันที่เจ็ด
ใช่ครับ
อ่าออกสองสี่นะพ่อ
สองสี่เขาบอกว่าสองสี่
เขา ครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ อ่า
หันไปอีกครั้ง
หันไปอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือเขายกมือขึ้น
กับยกนิ้ว
ยกนิ้วยังไงนะครับพี่โทน
ครับก็ตอนแรกก็สาม
ครับ
แล้วก็สองเขาก็ลอยหายไปเลย
ครับ ลอยหายไปเลย
ครับผมก็สะดุ้งตื่น
ครับ แต่ปริศนาความฝันมันอยู่ที่ว่าเขาบอกว่าเลขออกวันที่เจ็ด แล้ววันวันที่เจ็ด ของเรามันไม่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 ใช่นี่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
ครับ ก็เขาบอกว่าเลขจะออกวันที่เจ็ดสองสี่นะพ่อ
ใช่
มันเป็นปริศนาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับครับคราวนี้ให้พี่โทนวิเคราะห์ตัวเลขเลยพี่โทนจะยึดเอาตัวไหนบ้างครับ
ผมก็ จะเอา เป็นสามตัวเนาะ
ครับ
เป็นสามตัวก็ เจ็ด เจ็ดสองสี่
เอามาใส่กัน
ครับ
เจ็ดสองสี่
ครับ
ครับแล้วก็ตัวไหนอีกครับ
ก็ ศูนย์ สามสอง
เอาศูนย์สามสอง
ครับ
โอเคครับก็ตามที่พี่โทนให้แนวทางเลยเนาะครับที่ให้ผมเขียนไว้ให้แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ครับพี่โทนยกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ครับ
ก็คือตามนี้เลยครับท่านผู้ชม
รูปร่างติด
ครับ ก็คือความฝันต่องวดครับในงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดครับ ฝันเห็นลูกชายมาหาครับท่านผู้ชมแล้วก็มาบอกเลขลูกชายเนี่ยลอยอยู่บนท้องฟ้า รอบๆตัวลูกชายนะมีแต่ควันครับท่านผู้ชม
ครับ
มีแต่หมอกคล้ายๆหมอกควันนะเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็บอกเลขมาก็คือเลขจะออกวันที่เจ็ดคือสองสี่ครับ ปริศนาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเขาก็ลอยไปอีกครับพี่โทนบอกเขายกนิ้วขึ้นมาสามนิ้วแล้วก็สองนิ้วครับพี่โทนก็เลยเอาศูนย์มาใส่เป็นศูนย์สามสองเพราะว่าลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับก็เลยยึดเอาตัวนี้เนาะ มันก็ตรงกับวันที่เขาเกิดก็คือสาม สามสิบ
ครับวันที่สามสิบ
ครับ ลูกชายตอนที่ตายเนี่ยอายุสิบเอ็ดย่างสิบสองปีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ มีประมาณนี้เนาะ
ครับมีแค่นี้ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่โทนเล่ามาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้ท่านผู้ชม ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับพี่โทนเองก็เล่าตามเหตุการณ์ที่ตัวเองเห็นในความฝันเมื่อคืนนี้เองเนาะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณพี่โทนแล้วก็น้องจอยมากๆครับขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ